ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนปะวามาแล้วเหมือนมันสว่างกันไปย้อนแสง มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของไปอีกเหมือนเดิมคลิปนี้มาแบบอ้าวมีการแต่งตัวแต่งหน้านิดนึงนะคะคุณครู เดี๋ยวใส่แว่นเนาะเผื่อทะเบล มีการแต่งตัวนะจ๊ะวันนี้ตื่นเต้นมากแพรวาจะลงไปตรวจโควิดวันแรก จะลงไปตรวจโควิดจ้ะวันนี้ รอบแรกเนาะก็ ก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีซึ่ง ยังยังมิทราบว่าจะเป็นเช่นไร ก็น่าจะไม่มีอะไรดอกจ้ะก็แต่แต่งตัวสวยเบอร์นี่นะจ๊ะบุ้ยเหมือนสวยมากที่สุดในโลก ไม่ใช่ แต่งตัวสวยขนาดนี้ได้ลงไปห้านาทีนะจ๊ะ ไม่ได้ไปนาน <laughs> ห้านาทีเท่านั้นจ้ะเดี๋ยวแพรวาจะพาไปดูหมออ่าพยาบาลส่งข้อความมาบอกแพรว่าจะได้ไปประมาณ บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเดี๋ยวหมอจะโทรมาตามเนาะแล้วก็จะมีคนมารับไปตรวจโควิดซึ่งแพรวาก็อยากแต่งตัวสวยนิดนึงหลังจากที่หนึ่งอาทิตย์ใส่แต่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ซึ่งปกติก็ใส่อย่างนั้นอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสแต่ด้วยความที่เรามาเมืองไทยเรามาอากาศดีนะเราก็อยากแต่งตัวสวยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ก็นิดหนึ่งอืมสรุปว่า ก็ได้แต่งแต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่า จะยังไงอะไรยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวดูให้ดูอัดเองไปดูบรรยากาศข้างนอกก่อนเนาะแบบอากาศดีเวอร์ เห็นไหม อากาศดีมากวันเนี้ย แดดดูท้องฟ้าสวยสวย มาเด้อใครคิดถึงประเทศไทย กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแพรวาอยู่ได้คนอื่นก็อยู่ได้จ้ะทุกคนวันนี้เออลืมบอกไปว่าวันนี้ก็วันที่หกเลยเนาะวันที่หกของการกักตัวของแพรวา ก็ทุกอย่างก็โอเคแพรวา ได้ไหวจ้ะบอกเลย ชิวๆ ยังไหวเหลืออีกเออ นะ สิบ เหลือเก้าวัน อืม เหลือเก้าวันก็ชิวๆจ้ะ ยังไงก็ต้องอยู่แต่ว่าถามว่าเบื่อไหมก็ ยังไม่ได้เบื่อแต่ว่าถามว่า อยากออกไปยังมันอยากออกมาอยากออกตั้งแต่วันแรกแหละแต่ว่ามันก็ด้วยความที่ทำตามกฎหมายกฎระเบียบของเขาเนาะเราก็ต้อง ทำตามกันอย่างว่านั่นแหละมันเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งมันทุกคนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จ้ะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำจ้ะนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขามาตามแพรไปตรวจโควิดแล้วเราจะมาเล่าบรรยากาศให้ฟังว่าเป็นยังไงถ้าแพรถ่ายคลิปได้แพรก็จะถ่ายไปเลยจ้ะ ล่าสุดทุกคนคุณหมอโทรขึ้นมาแล้วเนาะถามว่า คุณปัญญพรคะ อ่าวันนี้มีตรวจโควิดนะคะ อ่าคุณปัญญพรสะดวกกี่โมงดีคะ ช่วงเวลานี้เวลานี้เพบอกว่าขอค่ำที่สุด ขอเป็นเย็นที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนค่ะข้างล่าง <laughs> หมอบอกว่าคุณเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะครับที่ เอ่อไม่อยากลงมาจากห้องหลังจากอยู่ในห้องแล้วเกือบอาทิตย์ป่ะหกวันอะ ก็มันร้อนก็เลยไม่อยากลงไปเร็วก็เลยรอรอก่อน รอก่อนอืม ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอก่อน ค่อยลงสักพักนึงละจ้ะ รอไปก่อนแป๊บเดียว วันนี้มีกับข้าวนะเอากับข้าวมาให้ดูมีน้ำเก๊กฮวยอันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วก็เที่ยงสองมื้อรวมกันนะนี่เพราะว่าพยายามไม่ได้กินเลยน้ำเก๊กฮวย อันนี้เป็นหมูผัดพริกอันนี้เป็นมื้อเที่ยงหมูผัดพริกแล้วก็ไก่ทอด แล้วก็มีบัวลอยอันนี้ของมื้อเที่ยงเนาะ ก็มีต้มจืดจ้ะ ให้ดูให้ดูไม่ได้กินให้ดูดอกจากคลิปนี้อู้ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารเช้ามีข้าวต้ม แล้วก็ผัดถั่วไชโป๊แล้วก็มีหมูหมูรวนมั้งแล้วก็มีแพนเค้ก อันนี้คือสองมื้อเดี๋ยวมื้อเย็นจะมาอะไรไปยังไม่ได้กินเลยไม่ใช่กินกาแฟไปแก้วเดียวเอง นั่นแหละเดี๋ยวพี่วาจะพาไปดู บรรยากาศตรวจโควิดเนาะตอนนี้จะไปยังแบบทำใจไม่ได้ไงก็ต้องรอก่อน <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะจ๊ะ ดีอะ ออกมาข้างนอก ตอนนี้รออยู่ ร้อน หลังจากหกวันไม่ได้ออกมาข้างนอกแต่ว่าก็จะร้อนร้อนนิดนึงนะทุกคน ยังรออยู่ รอเพื่อจะตรวจ ตรวจ งานโรงแรม คิวต่อไปจะเป็นเพวา เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นแบบ ง่ายกว่าที่เราคิดนะ ก็คือ แหย่ในคอเนาะพยาบาลก็จะมีที่บังอย่างที่เห็นในคลิปนะ แล้วก็จะแหย่ในคอเรา แล้วก็จมูกฝั่งเดียว ซึ่งซึ่งซึ่ง อืม ก็โล่งจมูกไปหนึ่งข้าง <laughs> ก็รออีกสองวันรอผลน่าจะเป็นวันที่สามมันบอกว่าวันที่สามสิบ ก็มารุ้นกันแต่ส่วนมากน่าจะเป็นลบเลยเพราะว่าแพ้ไม่ติดนะ <laughs> แพ้ไม่ติด แพ้ไม่ติด แพ้ไม่เป็นโควิด ก็พูดถึงพยานเขาดูแลดีเขาก็จะมีคนมาเดินมารับเรานะซึ่งเขาจะไม่ให้ออกไปแบบกูกันเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะมีคนมารับเรา เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร มีคนมาส่งเราถึงที่ ดูแลตลอดทางอะไรเงี้ย ซึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ก็โอเคพยาบาลก็พูดเพราะอะไรเงี้ยตอนแรกแพรบอกว่าแพรไปนั่งใช่ไหมแล้วแพรก็บอกว่าเอ่อขอพี่หนูลืมหยิบทิชชู่มาเพราะว่าถ้ามีอะไรเข้ามาในจมูกหนูว่าหนูต้องจามแน่ๆเลยว่ะหนูก็ลืมหยิบพี่เขาก็หาพยาบาลนะเขาก็หาหาใหญ่ ที่นี่ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เขาก็หาทิชชู่มาให้เราอ่ะเขาก็เออนี่เอานี่นะน้องอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวพี่จะเอาคอก่อนละกันว่ะเขาก็ แย่เข้าไปในคอเสร็จแล้วก็ พักหนึ่งเสร็จแล้วก็จมูกจ้ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น รวมทั้ง ที่ข้างอยู่ที่นี่เป็นการตรวจโควิดครั้งแรกของแพรเนาะแต่ตั้งแต่ระยะเวลาการเดินทางก็คือแพรตรวจโควิดวันที่ยี่สิบแล้วครั้งหนึ่ง เออวันที่ยี่สิบก่อนเดินทางมาเบลเยียมเอ่อก่อนเดินทางมาไทยเนาะก็คือ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ต้องรอผลสองวันจ้ะ สองวันเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะบวกหรือจะลบหรือจะคูณหรือจะหารหรืออะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็เป็นกำลังใจให้แพรวาเพราะว่าถ้าวันที่สามสิบผลออกมาเป็นลบ แพรวาก็จะได้เดินลงไปเดินข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งซึ่งซึ่งก็ คงจะเป็นแบบนั้น <laughs> นั่นแหละก็ภาวนาจ้ะภาวนาภาวนา ถามว่าวันนี้เป็นยังไงหกวันเลยเนาะในการอยู่ในนี่แพทจะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าความรู้สึกก็ไม่ ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกจ้ะเฉยๆไปอยู่อยู่ ชิลๆอะไรไปอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่า เพราะว่าก็ เออ ฝรั่งมายืนมอง ก็รู้ว่ามันเป็นกฎของเขาเราก็ต้องทำตามอะไรเงี้ยซึ่งไปก็ชิลจ้ะ ชิลๆไป ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้แพรมีโปรแกรมเดี๋ยวแพรจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะเสร็จแล้วเดี๋ยวแพรก็จะออกกำลังกายนิดนึง ก็ น่าจะมา ออกกำลังกายสักประมาณสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวจะสั่งของเซเว่นเขามากินด้วยวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าของดื่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องโทรไปบอกเคาน์เตอร์ข้างล่างด้วยว่าแพรจะกินอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเจอกัน คลิปหน้าคลิปนี้แพรว่าต้องไป ไปดีไหม <laughs> ก็จะร้อนๆเนาะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ออกไปแบบสูดอากาศข้างนอกรู้สึกว่า ร้อนจ้ะ หนาแป๊บเดียวแบบหนามันเลย ออกไปประมาณห้านาทีเป็นเวลาห้านาทีที่รู้สึกว่า ข้างในมันดีกว่าเยอะ <laughs> จริงๆเป็นเวลาห้านาทีที่รู้สึกว่าอยู่ข้างในก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าแพรเป็นคนที่ไม่ชอบออกข้างนอกจริงๆชีวิตแพร แพรไม่ชอบออกข้างนอกแพรชอบอยู่แบบนี้ชิลๆแพรก็จะหนาวหนาวร้อนๆ แพรที่เลือกหนาวแต่ว่าแพรก็อยากมาเมืองไทยเพราะว่าบอกว่ามึงชอบหนาวมันอยู่เมืองนอกอะไรแพรก่อนพ่อแม่อยู่นี่เนาะก็ฉันต้องบ้านแผ่นดินเกิดจ้ะ ต้องมีเรื่องนั่นแหละ ก็เออก็นั่นแหละจ้ะ เอาตามนั่นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แพรว่าไปแหละเดี๋ยวจะมารายงานผลโควิดว่าจะเป็นยังไงในอีกสองวันข้างหน้าแล้วมาเจอกันบาย